สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้รายการ ManagerGame Preview จะมาแนะนำหนึ่งในเกม Action อาร์ พี จี ที่ผู้เล่นทั่วโลกรอคอย นั่นก็คือ Monster Hunter Wilds เกม Action ล่ามอนสเตอร์ภาคใหม่ล่าสุดจาก Capcom ที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ตัวเกมจะเป็นอย่างไรมาดูกัน เริ่มที่ระบบสร้างตัวละครที่ภาคนี้ได้รับการปรับปรุงให้สามารถปรับแต่งได้ละเอียดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ทรงผม สีผิว ไปจนถึงสัดส่วนรูปร่างที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจในแบบของตัวเอง และจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็คือการเพิ่มเสียงพากย์ที่ทำให้ตัวละครของเราดูมีส่วนร่วมกับ cutscene หรือบทสนทนามากขึ้น ไม่ยืนใบ้เหมือนภาคก่อนๆอีกต่อไป
You bet.
ขณะที่แมวคู่หูอย่างพาลิโก้ก็สามารถปรับแต่งลวดลาย สี ลักษณะหูและหาง รวมถึงเสียงที่สามารถเลือกได้ว่าจะให้พูดภาษามนุษย์ เพื่อแนะนำเทคนิคการเล่นให้กับเรา หรือเลือกเสียงแมวแบบเดิมก็ได้เช่นกัน
Leave this to me! Heels inbound!
สำหรับอาวุธในภาคนี้ก็ขนมาครบทั้ง สิบสี่ ประเภท ไม่ว่าจะเป็นดาบใหญ่ ดาบคู่ ดาบโล่ ไปจนถึงอาวุธใหม่ล่าสุดอย่าง Charge Blade และพองแมลง ซึ่งอาวุธแต่ละแบบก็มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกัน สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเล่นซีรีส์ Monster Hunter มาก่อน ไม่รู้ว่าควรจะเลือกใช้อาวุธอะไรดี ก็สามารถให้ Handler แนะนำอาวุธที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของเรา
If mobility is your first priority,
ได้ ด้วยการตอบคำถามเพียง สองถึงสาม ข้อ
this weapon might be a good match.
นอกจากนี้ Handler ยังสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับแต่งอาวุธและชุดเกราะให้เหมาะสมกับการล่ามอนสเตอร์ต่างๆได้อีกด้วย
Welcome to the world of Monster Hunter Wilds.
ในภาคนี้ผู้เล่นในฐานะ นักล่าจะได้เข้าร่วมคณะสำรวจออกเดินทางไปยังดินแดนต้องห้าม
Together, we will journey to the Forbidden Lands, uncharted territory that the Guild has begun investigating.
พื้นที่แห่ง ใหม่ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ ซึ่งแผนที่จะมีขนาดใหญ่กว่าทุกภาคที่ผ่านมา แม้จะไม่ใช่ Open World แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ให้ความรู้สึกของการผจญภัยบนโลกอันกว้างใหญ่ที่แทบจะไร้รอยต่อ เราสามารถออกล่าเมื่อไหร่ก็ได้โดยไม่ต้องรับภารกิจจากกิลด์ และเมื่อเราเจอมอนสเตอร์ที่ต้องการสู้ ก็สามารถคุยกับ Handler เพื่อรับภารกิจได้ทันที นอกจากนี้ภายในแผนที่ยังมี pop-up camp หลายจุดที่เราสามารถสร้างแคมป์เพื่อเป็นจุดแวะเติมไอเทม เปลี่ยนอาวุธ หรือเป็นจุด fast travel ทำให้เราสามารถออกล่าได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องกลับ base camp บ่อยๆให้เสียเวลา
While out on hunts,
ด้วยโลกที่เปิดกว้างและ
you might spot some small creatures at your feet
สมจริงมากขึ้นทำให้เราได้เห็นระบบนิเวศที่ดูมีชีวิตชีวา
or perched in the trees.
ไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
Amazed at these creatures,
จนถึงสภาพแวดล้อมที่ เปลี่ยนแปลงได้แบบเรียลไทม์
the sheer will to survive,
ซึ่งมอนสเตอร์จะ มีการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ
even in such an unforgiving environment.
เช่นฝนตก พายุทราย รวมถึง Turf War ที่มอนสเตอร์สองตัวจะต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทำให้เราได้สัมผัสถึงความสวยงามและความโหดร้ายของธรรมชาติไปพร้อมกัน เมื่อแผนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น การมีสัตว์พาหนะคู่ใจจึงเป็นสิ่งจำเป็น ในภาคนี้เราจะได้ขี่ Seikret สัตว์พาหนะรูปแบบนกแทนพารามิวจากภาค Monster Hunter Rise ซึ่งแม้ว่า Seikret จะไม่สามารถต่อสู้กับมอนสเตอร์ได้แบบพารามิว แต่ก็ทดแทนด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่ที่หลากหลายกว่า เช่นการกระโดดหรือการล่อนลงจากที่สูง และอีกหนึ่งความพิเศษคือการพกอาวุธชิ้นที่สอง ทำให้เราสามารถเปลี่ยนอาวุธระหว่างต่อสู้ได้ ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการล่าอย่างมาก เช่นเราใช้อาวุธที่ถนัดเข้าไปบู๊ระยะประชิด แล้วพอมอนสเตอร์เตรียมใช้ท่าใหญ่ แล้วก็ขึ้นขี่ Seikret ไว้ระยะและเปลี่ยนอาวุธมาใช้ Heavy Bowgun ยิงจากระยะไกลแทน นอกจากนี้ระหว่างขี่ Seikret เรายังสามารถลับคมอาวุธ กินยาฟื้นพลัง หรือใช้ Seikret เป็นแท่นกระโดดขึ้นเกาะหลังมอนสเตอร์เพื่อโจมตีเปิดแผลได้อีกด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่มีผลต่อการล่าอย่างมากก็คือระบบโฟกัส ในภาคที่ผ่านมาหากเราต้องการสร้างความเสียหายที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของมอนสเตอร์ เราจะต้องเล็งโจมตีด้วยตัวเอง แต่ด้วยระบบโฟกัสจะช่วยเปิดเผยตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนของมอนสเตอร์ โดยจะแสดงผลเป็นแสงสีแดง ทำให้เราสามารถเล็งโจมตีเฉพาะส่วนได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราสร้างความเสียหายได้ถึงระดับหนึ่ง ก็จะสามารถใช้ Focus Strike ท่าโจมตีพิเศษที่จะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง และทำให้มอนสเตอร์ล้มลง เปิดโอกาสให้เราเข้าไปใช้ท่าโจมตีต่อเนื่องได้ง่ายขึ้น ตัวเกมมีระบบออนไลน์เพื่อสร้างทีมเล่นกับเพื่อนสูงสุด สี่ คน และรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มระหว่างคอนโซลกับ พี ซี แต่สำหรับผู้เล่นที่ไม่สะดวกจะเล่นออนไลน์ หรือมีสมาชิกเข้าร่วมทีมไม่ครบ ก็สามารถใช้ไอเทมพลุสัญญาณเพื่อเรียก Support Hunter ที่เป็น เอ็น พี ซี มาช่วยในการต่อสู้แทนได้ โดยรวม Monster Hunter Wilds ได้ยกระดับประสบการณ์การล่าขึ้นไปอีกขั้น ทั้งแผนที่อันกว้างใหญ่ ระบบสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และฟีเจอร์ใหม่ๆที่ทำให้การล่าดูน่าตื่นเต้นและท้าทายมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน Capcom ก็ยังเอาใจใส่ผู้เล่นใหม่ ด้วยระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้เล่นใหม่ สามารถเพลิดเพลินไปกับโลกของ Monster Hunter ได้อย่างไม่ติดขัด ถือเป็นอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ที่เกมเมอร์ไม่ควรพลาด เหล่าฮันเตอร์เตรียมออกล่าในดินแดนใหม่พร้อมกันวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ บนแพลตฟอร์ม PlayStation ไฟว์ Xbox Series X และ พี ซี